สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟครับ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนาราศีของท่าน ในเดือนกรกฎาคมดาวอาทิตย์ของท่าน ยังมีการโคจรที่ค่อนข้างดีและได้ตำแหน่งที่ดีครับ จึงส่งผลให้ตัวท่านค่อนข้างโดดเด่น ในเดือนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคนราศีสิงห์ด้วย ในวันที่สองกรกฎาคมดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลดีต่อด้านโชคลาภของท่าน ในวันที่เก้ากรกฎาคม ดาวพระเกตุจะทับลัคนาชาวราศีสิงห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าคุ้มครองตัวท่าน ในช่วงนี้จะค่อนข้างฝันแม่นด้วยครับ ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของท่านจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อย แต่ความสำเร็จจะเข้าหาตัวท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมมีการจรของดาวจรถึงสามดวงครับ ดาวอังคารจะย้ายทับลัคนาของท่านได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ดาวพระศุกร์จะย้ายทับลัคนาของท่านอีกดวงหนึ่งครับ ได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพงษ์ และดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตร การโคจรของดาวจรในเดือนนี้ส่งผลดีต่อชะตาชีวิตของคนราศีสิงห์ครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ค่อนข้างดี แต่ในช่วงต้นเดือนอาจจะเหน็ดเหนื่อยและต้องแก้ไขปัญหากันบ้าง ในเดือนนี้ความรักค่อนข้างโดดเด่นมากครับ ความรักท่านอยู่ในเกณฑ์ดี ความสัมพันธ์ของท่านกับคนรักจะดีขึ้น ความรักของท่านจะค่อนข้างหวานครับ มีเกณฑ์มีความรักความใคร่กันค่อนข้างมาก คนโสดมีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนในช่วงนี้ การงานอาจจะต้องแก้ไขปัญหากันบ้างครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร เมื่อท่านแก้ไขแล้ว ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ผลลัพธ์จะได้ดั่งใจท่าน แต่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะครับ เพราะงานอาจจะหนักและทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อย การเงินเมื่อเทียบกับหลายๆเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้ดีขึ้นครับ สภาวะการเงินขยับดีขึ้น รายรับของท่านเพิ่มมีตัวช่วย ได้ใช้จ่ายจับสอยมากขึ้น แต่คนราศีสิงห์จะต้องระวังนะครับ เพราะตัวท่านเองมักจะเป็นคนที่ใช้เงินเกินตัว และมิสามารถเก็บเงินไว้ได้ ดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของท่านมีการโคจรค่อนข้างสวยตลอดทั้งเดือนครับ ตกอยู่ในภพวินาศและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ ดาวพฤหัสบดีก็ยังเล็งลัคนาของท่านอยู่ รวมไปถึงการทับของดาวพระเกต จะช่วยให้คนราศีสิงห์เกิดความโชคดีหลายๆด้านในเดือนนี้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับ เพราะในเดือนนี้คนราศีสิงห์ จะทำงานค่อนข้างหนัก ต้องใช้แรงกาย แรงใจค่อนข้างมากครับ อาจจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ แต่อาจารย์ก็มองว่าเป็นเพียงเล็กน้อยครับ ร่างกายของคนราศีสิงห์ต้องการการบำรุง จะเหนื่อยล้าจากการทำงาน มาถึงด้านสุดท้ายครับ นั่นคือด้านโชคลาภ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คนราศีสิงห์มีเกณฑ์ถูกหวยครับ และในบางท่านจะถูกรางวัลใหญ่ด้วย มีโชคมาจากความฝัน เพราะดาวพระเกตุทับลัคนาของท่านอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบอกตัวท่านด้วยครับ ดาวพุธตกอยู่ในภพลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ หมายถึงโชคใหญ่ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้า สามเก้า และ หกเก้า ครับ ในเดือนนี้คนราศีสิงห์ค่อนข้างโชคดีครับ จะสามารถผ่านวิกฤตและแก้ปัญหาของท่านไปได้อย่างแน่นอน อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ในเดือนนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ